หนังญี่ปุ่น แนวสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม ฆาตกรรม In the Wake ซึ่งก็ได้เข้าฉายไปที่ญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว แต่เนื่องจากมันดูค่อนข้างเงียบๆหน่อย มันเป็นหนังอินดี้ แล้วก็คือเราในความเห็นส่วนตัวเรามันเหมือนเป็นหนังอินดี้ของญี่ปุ่น แล้วก็เหมือนกับหนังมันเดินเรื่องเรื่อยๆเรียงๆค่อยๆเล่าหนังมันช้ามาก คือเราว่า speed เร็วกว่า Memoria นิดนึง ถ้าเทียบกับ Memoria นะคือแล้วก็แต่ทีเนี้ยเราอยากจะรู้ความเห็น Popcorn Calorie ซึ่งเป็นหนึ่งในแอดมินเพจ FilmClub Republic ครับ ถึงความเห็นส่วนตัวของหนังผู้กำกับเราจำชื่อผู้กำกับไม่ได้แต่ซันบอกว่า แต่เอ้ยโทษแต่ Popcorn Calorie บอกว่าเคยดูหนังของผู้กำกับคนนี้แล้วเขาเหรอเขาทำหนังเยอะ
ก็
ที่
ทำหลายเรื่องใช่
ซึ่งจำชื่อเรื่องได้ไหมว่า
ก็น่าจะเป็นอิโตะมั้ง
ที่เคยดู เหรอครับ
เออใช่
แล้วทีนี้เนี่ย ตัวนักแสดงนำก็คืออาเบะเนี่ย ก็เป็นดาราคู่บุญของโคโรเอดะ ที่เล่นหนังมาแล้วหลายเรื่อง After Storm หรืออย่างอะไรนะStill Walking เขาก็มานั้นโอเค เอาความเห็นโดยรวมก่อนครับ รบกวนเดินมาตรงข้างๆโปสเตอร์แบทแมน In the Wake เป็นไงบ้างครับ
ก็คือเหมือนอย่างที่เฟิร์สพูด
เอ้ย ไม่ใช่เราคือRBW เนี่ย เราจะไม่เรียกชื่อ เดี๋ยวเราไปตัดออกก็คือ เราเรียก Popcorn Calorie แล้วก็ R นามปากกาเราคือ RBW
RBW นะ
RBW เอออย่างที่เราจะไม่เรียกชื่อเล่นกันแต่เขารู้อ่ะครับ ตามที่ RBW พูด
ไม่ก็คืออย่างแบบที่แบบเออเมื่อกี้ที่คุยกันคือเรารู้สึกว่าเหมือนแบบมันก็คือหนังอะเรารู้สึกแบบมันช้าแล้วเรา
จริงเหรอ นี่รู้นี่คือเราไม่ได้คือเราก็รู้สึกเหมือนกันโอเคงั้นความรู้สึกตรงกัน
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าแบบตอนแรกๆอ่ะมันดูแบบจะไปโฟกัสอะไรระหว่างแบบ การสืบสวนสอบสวนหรือว่าเออความเป็นดราม่าแบบของแบบผู้ประสบเหตุสึนามิอะไรอย่างเงี้ยคือเราคิดว่าแบบมันจะไปโฟกัสแบบเรื่อง
สึนามิ
trauma บางอย่างอะไรเงี้ยที่แบบ มันจะแบบมีการคาบเกี่ยวกับแบบเรื่องของ มีอาชญากรรมเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบ มันดูแบบ balance มันแปลกๆในหนังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมอืมอืม
เหมือนในช่วงตอนต้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เอื่อยเพราะว่าเหมือนหนังมัน take time ไปที่แบบให้น้ำหนักกับแบบความสัมพันธ์ของตัวละครหลักสามตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็เป็นการที่แบบให้น้ำหนักแบบประดังประเดเข้ามาโดยที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้แบบ take time กับตัวละครที่เรารู้สึกว่ามันมี มี moment ต่อกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบ จุดนี้คือเฮ้ยแกต้องอินกับตัวละครตัวสามตัวนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราพยายามจะ relate กับเรื่องของแบบเหตุการณ์
มีคนแก่ด้วยนะ
C11 คือไอเหตุการณ์สึนามิที่มัน
เออเออเออ สึนามิอืม
เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในญี่ปุ่นเพราะว่า
อืม
เรารู้สึกว่ามันมีหนังหลายๆเรื่องที่แบบมัน present ภาพตรงนี้ออกมาที่พูดถึงแบบความ traumatize ของแบบ คนญี่ปุ่นหลังเหตุการณ์สึนามิแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกแบบ ที่เรานึกเร็วๆก็อย่างพวก ฮิมิสึหรือแบบพวก Still the Water มั้ย Still the Water อะไรเงี้ยของนาโอมิคาวาเซะอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบ หนังตรงเนี้ยคือเขาเล่าไม่ได้หวือหวาเหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบ หนังมันให้ space ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความคุกรุ่นความเจ็บปวด
อืม
ของคนที่มันมีบาดแผลภายใต้แบบ
อืม
ความ trauma ที่มันตามมาหลังจากเหตุการณ์สึนามิที่แบบมันพัดพาคนตายไปกว่าหลายหมื่นคนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรารู้สึกมันเป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วเรารู้สึกว่าแบบสิ่งเนี้ยมันเป็นเอฟเฟกต์สำคัญต่อตัวละครหลักทั้งสามตัวอะไรเงี้ยที่แบบ
อืม
เขาไม่สามารถที่จะแบบ belong กับสังคมตรงนี้ได้อีกต่อไปอะไรเงี้ย เพราะว่า ตัวพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนหรืออะไรต่างๆของเขาคือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืม
ตัวละครก็ต้องแบบ move on นะแต่บางทีมันไม่สามารถที่จะ move on ได้เงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าเนี่ยสิ่งสำคัญในหนังเรารู้สึกว่าเขาต้อง capture ไอ้ตรง moment ตรงเนี้ยออกมาอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าไอ้ moment ตรงเนี้ยที่เราว่ามันสำคัญมากๆอ่ะมันเหมือนกับว่ามันถูก shift ไปที่เรื่องของการแบบตามหาตัวต้นสายปลายเหตุของ อาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมาพร้อมๆกับเหตุการณ์สึนามิตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเรารู้สึกแบบ เราไม่สามารถที่จะไปโฟกัสใดได้เหมือนแบบน้ำหนักมันยัง balance ไม่เพียงพอมั้งในความรู้สึกเรานะว่าแบบตกลงเราจะแบบ จะรู้สึกกับตัวละครไหมหรือว่าโอเคฉันจะต้องติดตามแบบเบาะแสที่มันเกิดขึ้นว่าใครเป็นคนทำนะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าในท้ายที่สุดอะว่าแบบ พอเราเจอ บทสรุปของมันในรูปแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่า มันยังไม่ได้ convince เรา
บท บทสรุปคือยังไงนะ
บทสรุป
เออ
ก็คือสิ่งที่แบบตัวละครมันทำไง
spoil ได้เลยตอนจบมันทำแล้วทำไมผู้หญิงมันต้องเข้าไปทำอะไรกับผู้ชายคนนั้นที่รัดมือแล้วมีขนนกตกอันนั้นคืออะไรมันทำคืออะไร
อ่ะ ก็คือสุดท้ายที่สุดคือแบบตัวผู้หญิงอ่ะก็คือเป็น
เป็นตัวร้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ชีไม่ได้เป็นตัวคือชีเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า
อืม
เขาถูกกระทำจาก
อ๋อแล้วมันมีแฟนแล้วมันมี
ระบบ แล้วก็ทาง
แฟนผู้ชาย
เรื่องของธรรมชาติต่างๆอะไรเงี้ย
อืมแล้วแฟนผู้ชายมัน
อันนั้นไม่ใช่แฟนเขา เออ
เขาคือใครไอ้ผู้ชายคนนั้นที่เขา
อันนี้คือเฟิร์สได้ดูหนังต่อ
เออ
ไหมอะไร
RBW RBW เออดูแต่ว่าเราอาจจะแบบอาจจะมี
เอเซนเตอร์ มีความรู้หลัก
โอเคก็คือว่า ไอ้ผู้ชายคนนั้นคือใคร
ก็คือแบบเป็นคนทั่วไปที่แบบเจออุบัติเหตุ
อ่า
ภัยพิบัติปึ้งแล้วก็คือแบบทุกคนก็ต้องมารวมตัวกัน
แล้ว แล้วมันก็ไปเราดูปฏิปต่อเป็นช่วงๆมันไปอยู่กับคนแก่นะคนแก่แค่มันไปอยู่กับคนแก่คนอันนั้นคือใครคือแม่
ก็คือไม่
คือแม่ของผู้ชาย
ก็คือคนที่แบบ
อืม อ๋อคนประสบอุบัติเหตุสึนามิแล้วก็มีเด็กด้วย
ใช่ ใช่
แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นที่ซันบอกว่าไม่ใช่แฟนก็คือเป็นเหมือนคนที่ประสบอุบัติเหตุสึนามิแล้วก็มาอยู่ร่วมกัน แล้วสรุป อะไรนะเดี๋ยวไม่ใช่อะไรนะสรุปอย่างนี้นะครับ มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วมันก็ตามเบาะแสไปแล้วมันก็ตัดสลับไปกับเหตุการณ์สึนามิอันนี้คือโดยรวมภาพรวมของหนังเรื่องนี้นะแล้วสุดท้ายไอเหตุฆาตกรรมเนี่ยใครเป็นคนทำ
ก็คือตัวละครแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิง
ก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้นที่แบบเขาก็มีแผลในใจนู่นนี่นั่นที่แบบเป็นตัวใจให้เขารู้สึกว่าแบบ
แล้ว แล้วตัวพระเอกอาเบะมันมีนาฬิกาข้อมือแล้วมันก็มีความทรงจำก็คือมันเสียครอบครัวไปตอนสึนามิ
อ่า ใช่
แล้วมันก็มาที่ตอนจบริมทะเลมันเชื่อมโยงกับตัวผู้ชายคนนั้นยังไงซันคิดว่า
ก็คือผู้ชายคนนั้นก็คือมันก็เป็นคนที่แบบ
ไอเด็กวัยผู้ชายวัยรุ่นอะ
เป็นคนที่ไม่ได้ช่วยเด็กที่ใส่ชุดสีเหลืองแล้วก็คือแบบมันก็บอกว่าเฮ้ยมันมีปมเรื่องการกลัวน้ำอะไรเงี้ย
อ่ะ แต่
มันก็เลยปล่อยให้เด็กคนนั้นจมน้ำตายไปซึ่งเด็กคนนั้นก็คือลูกของ
อืม
อาเบะ
อ่าเข้าใจแล้วแล้วมันจะมีช่วงท้ายๆของเรื่องที่มันแบบถูกปฏิบัติการที่แบบโอ้เล่นใหญ่แล้วก็จับไอ้ผู้ชายวัยรุ่นคนนั้นอ่ะเข้าสถานีตำรวจแล้วคือจับแล้วคือมันก็ผิดจริงใช่ไหมมัน
ก็คือเขาก็ตามสืบสวนว่าคือก็คือแบบต้องเอามาสอบถามว่าแบบเออ คือคุณเป็นแบบคนในเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วมีแบบคนเชื่อมโยงกับคุณอย่างนี้แล้วคือแบบคน
อืม
ที่แบบเสียชีวิตเป็นคนคนนี้อะไรเงี้ยคือมันก็มีการสืบสวนสอบสวนไปแต่คือแบบสุดท้ายตัวละครตำรวจก็คือแคร็กคดีว่าแบบเอ้ยจริงๆแกกำลังปิดบังให้ใครอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เออ
อืม
นั่นแหละ
อืมแต่เราค่อยๆเดินไปแล้วก็ไปหยุดที่ตรง backdrop แล้วเราก็ถ่ายตอนนี้หนึ่งอ่ะซันครับแล้วทีเนี้ยอ่ะเดินไปคุยไปจะได้แบบอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งเดินต้องเดินไปคุยไปด้วยต้องเหมือน
โอ้ my god เออ
ในความเห็นส่วนตัวเนี่ย ชอบ เรื่องนี้อยู่ในประมาณไหนโดยภาพรวมในฐานะนัก ดูหนัง cinephile คนหนึ่งหลังจากชมเรื่อง In the Wake แล้วมันแบบว่ามันคืออยู่ในเกรดอยู่ในระดับไหนถ้าเต็ม10อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรารู้สึกว่ามันก็เป็นหนังที่แบบ
อืม
ดูได้เรื่อยๆนะแต่ว่ารู้สึกว่าก็ด้วยความที่แบบมันมี รายละเอียดที่อาจจะยังไม่ได้แบบ ทำให้เรา relate กับมันอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วคือมันก็แบบมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ เขาเรียกว่าไง ก็อยู่ที่อย่างที่บอกไปเรื่อง balance ต่างๆนู่นนี่นั่นที่หนังเลือกที่จะแบบ
เออมันช้าไปคือหนังเราว่ามันความตั้งใจของผู้กำกับ
นำเสนอแบบนั้นอะไรเงี้ย
เขาจะค่อยๆเล่า
ซึ่งเอาจริงๆคือเรารู้สึกว่าแบบ
แล้วมันก็เงียบมันก็ไม่เน้น sound แล้วมันก็เคลื่อนไหวช้า
ไม่คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้ว
เราว่าคนดูมันมีแบบว่าแถวๆเรานั่งมันแบบอึดอัดมันขึ้นเลยจริงๆว่ามันจะจบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราว่าต้องเป็นคนที่ชอบสไตล์หนังแนวเนี้ยก็อาจจะ
เออ ไม่คือรู้สึกว่าไม่ต้องมาเล่าแบบสลับไทม์ไลน์ก็ได้ก็คือเล่าแม่งไปเลย
รู้สึก เออไม่
ไทม์ไลน์ปกติอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบ
เมื่อกี้เราได้ยินคนเขาคุยในห้องน้ำอยู่
อ๋อ
เขาบอกว่ามันเล่าแต่สลับ timeline something
ซึ่งเราก็เห็นด้วยว่าแบบก็จริงๆแล้วคือเล่าแบบนั้นก็ได้
อืมโอเค
อะไรเงี้ย
แล้วกระบวนการเล่าตัดสลับจากที่ในหนังนำเสนอมันดียังไงมันเหมือนกับว่าค่อยๆย้อนไปย้อนมามันก็เป็นลูกเล่นอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่ายังไงครับป๊อปคอร์นแคลอรี่อะไรแบบนี้หน่อยคือซันโอเคไหมกับการตรงนี้ก็ได้โอเคพอแล้ว
อ่า ไม่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอะไร
ไม่จำเป็นใช่ไหม
คืออันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบ
มันอาจจะทำให้หนังน่าเบื่อน้อยลงถ้าเน่าเลยมันก็ดูไม่น่าสนใจน่าติดตามอันนี้มันก็ตัดสลับ
ไม่คือเรารู้สึกว่ามันอยู่ที่เรื่องของการนำเสนอ
แล้วมัน เดี๋ยวก่อนนะ
ต่าง
สาเหตุของการเล่าตัดสลับเนี่ยมันมีนัยยะอะไรเหมือน Eternal ไหมเพราะอย่าง Eternal อย่างเงี้ยมันก็เล่าตัดสลับมันก็มีอะไรแต่เรื่องเนี้ยมันตัดสลับแล้วมันแบบว่าทำให้เรื่องมันแบบว่า มันมีมิติอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่มันจำเป็นต้องเล่าตัดสลับเพราะมันจะได้แบบว่าย้อนนึกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่ามันมีเหตุผลของมันไหมอะไรอย่างเงี้ยในการเล่าตัดสลับอะไรอย่างเงี้ยสันของหนังเรื่อง In the Wake เนี่ย เอ้ยPopcorn Calorie คิดว่าไงหรือว่าไม่มี
ไม่คือเราก็รู้สึกว่ามันก็เขาก็เลือกที่อยากจะนำเสนอแบบนี้แบบที่
อืม
ตัวผู้กำกับต้องการอาจจะเป็นการที่แบบพูดถึงเรื่องราวที่มันห่างกันแบบหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็มันก็ห่างกัน9 ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้แต่มันรู้สึกแบบพอ9 ปีปุ๊บแล้วก็ตัดฉึบมาแต่มันเป็นสึนามิแบบหนังที่เงียบๆมันเป็นมินิมอลมากไม่เห็นคลื่นไม่เห็นแบบ CG ไม่อะไรเลยมันเป็นเหมือนคล้ายๆ Memoria แบบว่า
ทำไมเราเหมือนเราอยู่ในหนังเรื่อง
มัน
Scary Movie
<laughs> ยังไงเอ้ยมันนี่ก่อน
เออ โอเค done bye
<chuckles> ไม่คือมันมีความแบบเรียบง่ายคือเราจะบอกว่าในความมินิมอลไม่ต้องอะไรเยอะคือเราว่า คือเชื่อไหมประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สอง <chuckles> ที่ได้ฉายหนังเรื่องนี้ประเทศญี่ปุ่นมันเข้าปีที่แล้วแล้วเราก็เห็นว่า
อ่า
IMDb คะแนนมันน้อยมากเพราะว่ามันยังไม่ได้ไปฉายที่ไหนเลยประเทศไทยเนี่ยเราชมที่ M Picture เขาอุตส่าห์ซื้อหนังเรื่องนี้มาจัดจำหน่ายที่ประเทศไทยแต่คิดว่ามันจะได้ตังค์เท่าไหร่สำหรับว่ามันไม่น่าจะมีคนดูเยอะมันเฉพาะกลุ่มมากเลยเรื่องเนี้ย
อืม อืม ใช่ ก็อย่างนั้นแหละ
แล้วคือแบบหน้าหนังปั้นซันเชื่อป่ะเรานึกว่าจะมาดูหนังแอคชั่นบู๊แบบสืบสวนสอบสวนแต่ คือในความเห็นส่วนตัวคือผิดคาดนิดนึงคือมันมีบู๊แบบว่าเฮ้ยเคลื่อนแบบว่าตุงตุงตุงอยู่ฉากเดียว คือถ้าคนอยากจะดูอย่างนั้นนะคือเราไม่รู้ว่าคือหน้าหนังมันพยายามขายว่าเห็นอาเบะเล่นหรืออะไรเงี้ยคือมันไม่เข้มข้นเท่าไหร่แต่มันค่อยๆแบบเงียบๆแล้ว
อ่า
ทาง sentimental ทางอารมณ์ emotional อะไรเงี้ยมากกว่า ซันยืนให้ตัวตัวนึง
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วช่วยฝากเชิญชวน ช่วยจับอันนี้ด้วยโอเคขยับมานี่นิดนึงได้ไหมครับ <laughs>
ไหนๆก็ทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไลฟ์รีวิวแล้ว
ไม่ใช่เรายืนตรงนี้ก่อนนะครับเชิญชวนชมหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครและก็อันนี้ถามก่อนเดี๋ยวก่อนจะอีกสองคำถามได้ไหม คำถามรองสุดท้ายคือได้อะไรจากหนังนี้หนังนี้ต้องการจะนำเสนอหรือไม่ใช่ประเด็นหรือสิ่งที่ได้รับจากการชมอะไรอย่างเงี้ยเออซันคิดว่ามันต้องการจะบอกอะไร message
ไม่คือเรารู้สึกว่าตัวหนังมันก็คือต้องการที่จะพูดเรื่องของแบบ
อืม เรื่องความสูญเสียป่ะ
การสูญเสียจากแบบเหตุการณ์สึนามิในครั้งนั้นแล้วก็จริงๆแล้วคือหนัง
เออมัน
ก็มันก็ พูดย้ำอยู่เรื่องของ สวัสดิการของรัฐต่างๆในการที่จะเข้ามา
อ๋อเหรอนี่ มีความการเมืองนิดนึงนะ
อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เออมันให้เห็นถึงระบบการทำงานของภาครัฐแล้วก็คือไอ้ช่วงช่องว่างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ขยับตรงนี้นิดนึงขยับตรงนี้นิดนึงเออช่องว่างอ่ะ
เออมัน ช่องว่างที่แบบมันเกิดขึ้นในสังคมหรือการปฏิบัติงานอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออ จากเวลาเกิดแบบภัยพิบัติขึ้นมาหรือว่าแบบการทำงานที่แบบ
อ่า ได้เห็นตรงสะท้อนตรงนี้เออการช่วยเหลือ
แล้วก็มันก็มีคนที
อืม
่ แบบติดค้างอยู่ในช่องว่างตรงนั้นอะที่สุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้ที่แบบสูญเสียหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการที่แบบ รัฐสวัสดิการที่ต้องเข้ามาดูแลแล้วก็มาทำงานตรงนี้ซึ่งจริงๆไอ้ประเด็นพวกนี้มันก็สะท้อนแบบเป็นอะไรที่แบบ very ญี่ปุ่นมากๆแต่ว่าคือแบบพอสังคมไทยมาดูอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โห
อืมอืมอืม
ก็เหมือนทุกๆครั้งที่เราก็จะเห็นว่าตายละคือ
แล้ว
มันทำให้แบบมาเห็นตรงนี้มันของเรามันยิ่งแย่กว่าของเขาเยอะมาก
แล้ว อืม เออเห็นเปรียบเทียบกันโอเคมันจะมีฉากหนึ่งที่ไอ้ผู้ชายวัยรุ่นเข้าไปในเหมือนห้องดับจิตเก็บศพสักอย่างแล้วก็เป็นเหมือนกับเตียงสีเหลืองๆแล้วก็เคลื่อนเหมือนกับศพอันนั้นคือศพใครยังไงนะ
อืม อืม อ่า
จะฉากกลางๆเรื่องอะ
ก็คือศพ ของข้อของตาคุณป้าน่ะคุณป้าเคอ่ะ
เออโอเคอ่าที่มัน
เออที่แกก็คือตายแล้วแกก็ต้องไปเผาศพไง
อืมฮึ
อือหือ
อืมฮึอืมอืมอืม แล้วก็มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่แบบตามันจะแบบเขๆหน่อยอะตัวผอมๆที่แบบว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นทำบริษัทอะไรในเว็บไซต์อะไรป่ะที่เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจอะไรป่ะมันเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องอะคือมีผู้ชายคนหนึ่งที่มันจะแบบอยู่ในทีมอยู่ในสำนักงานอะไรสักอย่างอะซัน
อ่าฮะ
เขาคือใครคนนั้น
ก็คนนั้นเป็นสสไงก็คือในอดีตเขาเคยทำแบบ เกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการเหมือนกันแล้วก็คือหลังจากนั้นก็คือไปลงสมัครสส
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคเอาว่าหนังเรื่องนี้นะ สิ่งที่ซันที่เราจับได้อย่างหนึ่งก็คือเอ้ยที่ป๊อปคอร์นแคลอรี่บอกก็คือว่ามันกำลังจะพูดถึงสะท้อนการบริหารงานของภาครัฐการเข้าช่วยเหลือตอนเหตุการณ์สึนามิแล้วก็มีพูดถึงแตะประเด็นเกี่ยวกับตำรวจอะไรอย่างนี้ด้วยไหม มาเกี่ยวกับการวงการคอร์รัปชันการตำรวจอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะมันก็ไม่ได้พูดใช่ป่ะ
ก็แค่ตัวละคร
เป็นนักสืบเป็นตำรวจเป็น
ใช่
โอเคอ่ะอันนี้เมื่อกี้ลองสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้วฝากเชิญชวนชมคุณผู้ชมหนังเรื่องนี้เหมาะกับใครและจะมาดูแล้วจะได้อะไรอะไรเงี้ยฝากช่วยขายหนังนิดนึงอันนี้แต่ว่าขายในที่แบบว่าขายแบบป๊อปคอร์นแคลอรี่คือตรงๆเอาความรู้สึกตรงๆเลยถ้าใครเหมาะจะมาดูหรือจะดูแล้วจะได้อะไรจะเห็นอะไรในเรื่องนี้อ่ะ
ก็คือหนังเรื่องนี้เราจุดหนึ่งอ่ะที่มันก็น่าสนใจตรงที่ว่าแบบหนังก็ไปโฟกัสเรื่องของการที่แบบเล่าถึงกระบวนการแบบหลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม
ผลกระทบที่มันได้รับที่มันต่อแบบบุคคลจริงๆในสังคมอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเจออะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออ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 
แล้วหนังก็ฉายภาพให้เห็นถึงแบบ
สะท้อนจากทารุมา
กระบวนการของรัฐสวัสดิการที่เข้ามาว่าเอ้ย มันมีผลประโยชน์อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยหรือมันมีช่องว่างในระบบอย่างไรที่ทำให้คนแบบติดค้างอยู่ในนั้นหรือไม่ได้แบบรับ ผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกันอะไรเงี้ยคือรัฐมีการปฏิบัติหรือจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรอะไรเงี้ยในกระบวนการหรือนอกกระบวนการหรือมันจริงมันมีเรื่องของ work ethic อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันว่าแบบ เรื่องแบบคุณธรรมจริยธรรมล่ะคือมันถูกเอา มาเป็น ค่าตัววัดด้วยไหมในการที่จะแบบการให้สวัสดิการแก่ใครแก่ใครอะไร
อ่าแก่ใครการเลือกให้เลือกปฏิบัติการเลือกปฏิบัติ
ใช่ใช่ใช่ ก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยถึงก็แบบหนังมันจะมีแบบโค้ดที่แบบยึดแบบกฎหมายมาพูดทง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 กันด้วยซ้ำอะไร
เหรอ บางทีมันก็ยาวมันก็น่าเบื่อมันก็เยอะไปหนังเดินเรื่องด้วย
เออ
dialogue แล้วก็นะครับคุณผู้ชมก็คือคุณผู้ชมต้องชอบหนังอย่าง Memory อาจจะชอบเรื่องนี้เพราะว่าหนังมันนิ่งๆมากถ้าอยากจะดูหนังเหมือน Fast and Furious หรือว่าอยากจะมาดูแบบหนังอย่างแบบว่าสืบสวนสอบสวนเข้มข้นเหมือนเซเว่นอะไรเงี้ยคุณจะไม่มีทางได้ชอบแน่นอนคุณจะต้องหลับแน่นอนอะไรเงี้ยนะ
นะ
โอเคอันนี้ก็คือว่าฝากไว้ก็ขอให้ทำเงินเราว่าไม่น่าเกิน1 ล้านอ่ะ เราว่าน่าจะอยู่ที่หลักแสนแต่ว่าเขาก็ดีที่ซื้อมาฉายก็แบบเปิดแต่คิดว่ามันก็ดูเงียบๆแล้วหนังมันแบบว่าอ่ะเต็ม10ป๊อปคอร์นแคลอรี่ให้
ก็น่าจะให้อยู่ที่6.5
อู้เหรอไม่ถึง8ใช่ไหม 6.5โอเค เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงอาเบะเนี่ย
อืม
เคยดูหนังของเขาเรื่องอะไรที่ซันชอบ After Storm นี่ก็ดูใช่ไหมอ๋อเขาก็เล่นแต่
ใช่คือเรารู้สึกว่า
ไม่แต่ไม่กำลังจะบอกว่า
เขาคืออนันดาของญี่ปุ่น
ก็นี่ไงแต่เขาก็เล่นหนังเยอะก็คือแบบว่าถ้าเทียบกับเรื่องนี้เขาก็เล่น
มันก็
ตามมาตรฐานเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค แต่ Still Walking เรายังไม่ดูเลยของโคโรดะซันดู
ก็ไปดู แบบ
อ๋อโอเค
ซึ่งเราชอบมาก
โอเคครับก็ขอบคุณจบเพียงเท่านี้เออ เรื่องสุดท้ายไอ้วัยรุ่นนั้นก็เล่นดีไหมไอ้ผู้ชายวัยรุ่นที่ตัวละครหลักผู้ชายวัยรุ่นนะ
คนนี้เขาเล่นหนังเยอะใช
อ๋อเหรอ
่
อ๋อโอเค ได้สร
ก็ทุกคนก็มาอย่างมาตรุฐาน
ปสุดท้ายผู้หญิงเป็นตัวร้ายเป็นตัวทำเดินมาแล้วตายป่ะนะตอนจบไม่ตายนี่ใช่ไหม
ไป
ไม่ได้ตายโอเคน่าจะประหารหรือจะยิงเป้าให้ตายไปเลยเพราะว่าผู้หญิงมันก็ฆ่าเยอะ
โอ้ God
<laughs> โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยครับ
Bye.
ขอบคุณมากครับอย่าลืมดูแบดกายนะครับ